เทศนั้นๆ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะรอบนี้ทักษิณต่างจากทุกรอบนะครับเพราะโดนยึดวีซ่าทั้งหมด นะครับนั่นหมายความว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้คงเห็นได้ชัดเจนว่าทักษิณกำลังเข้าสู่หมากที่เรียกว่าจนกระดาน การจนกระดานรอบนี้สิ่งที่ทักษิณทำ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณซึ่งก็มีรายงานว่าทักษิณกำลังจะหาทางเดินทางออกไปนอกประเทศ
เจ็ดอะไรเงี้ยแรงมากเลย
แต่หนึ่งเจอสองแรงมากกว่า
อ๋อหนึ่งเจอสองแรงมากกว่า
ค่ะพระอาทิตย์กับพระจันทร์
มันสับสน
พระอาทิตย์กับพระจันทร์พระอาทิตย์มันเป็นภาคกลางคืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พระจันทร์ในภาคกลางวัน
อ๋อ
ถึงเขาจะเป็นคู่ดินคู่ฟ้าแต่เขาอยู่ละคนละภาคเข้ากันไม่ได้ใครตกเลขตัวนี้จะสับสนไม่มีจุดยืน
ค่ะ อ
ไม่มีจุดให้ยืนเลย
ืม ค่ะ
แล้วสองเจอห้าเขาบอกระวังจะเสียรู้ผู้ใกล้ตัวจะต้องเผชิญหน้ากับความยุ่งยากวุ่นวายใจ
ค่ะ และ
มันถูกทำลาย
แล้วถ้าแบบนี้พออาจารย์แม่เตือนแล้วแล้วแล้วถ้าหนูเป็นนายกอุ๊งอิ๊งหนูระวังขึ้นมาหนูจะรอดไหมคะ
ระวังไม่ได้หรอก
อ๋อ
ระวังไม่ได้
ค่ะ
มันก็ต้องมีเหตุ
อ๋อมันต้องมีเหตุ
ก็ต้องมีเหตุมีเรื่อง
แบบนี้
มากระทบทำให้เขานี่นะอยู่ไม่ได้แล้วเขา
อ๋อ อุ้ยงั้นงั้นขอดูคุณพ่อหน่อยได้ไหมคะ ว่าจะช่วยดูแลปกป้องลูกลูกสาวได้ไหมเอ่ย
เดี๋ยวนะเจ็ดแปดเก้าสิบ
ค่ะ
เดือนนี้คุณพ่อนะ
ค่ะ
กำลังจ่ายเงิน
อ๋อคุณจ่ายเงิน
เขาเวลาเขามีเรื่องกดดันนะในเรื่องงานที่เขารับผิดชอบกันนะ เวลามีปัญหานี่นะเขาก็จะใช้ตังค์
ค่ะ อืม
ถามว่าใช้ตังค์รอดไหม
ค่ะ
เดือนนี้ใช้ตังค์รอดไหม
รอดไหมคะ
เดือนหน้าก็ไม่รอด
ไม่รอด
เดือนหน้าก็ไม่รอดนะ
หมายถึงจ่ายเงินให้คนไปทำงานให้แต่ว่าไม่ได้ผลกลับมาเหรอคะ
จ่ายให้ใครก็ช่าง
ค่ะ
คือฉันมีเงินฉันก็ต้องจ่ายเงินใช้เงินถูกไหมฮะเพราะยุคสมัยนี้นะมันมีแต่ใช้เงิน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
พี่เราบอกกฎหมายนี่นะกฎหมายไทยนี่นะไม่ศักดิ์สิทธิ์เอาคนผิดมาลงโทษไม่ได้ อันนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาใช้เงินแต่ถึงยังไงประชาชนเขาก็รู้นะฮะ
ค่ะค่ะ
เขาก็รู้เพราะฉะนั้นอ่ะมันมี
ค่ะ
ติ๊กต็อก มันทั่วถึงใครมีเรื่องอะไรนะคนก็จะออกมาพูด
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะคนไทยเรานี่นะคนไทยรักชาตินี่มันมีเยอะ
สื่อก็มีการรายงานเรื่องนี้ นะครับก็มีการอ้างของแหล่งข่าวใกล้ชิดบ้านจันทร์สองล่านะครับ จาก เพจที่ชื่อว่า The Loom นะครับ สี่สิบสี่ บอกว่านายซูเปียโตว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของอินโดนีเซียได้เดินทางมาพบ นะทักษิณ แล้วก็ชนะการเลือกตั้งและเข้าพิธีสาบานตนดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของอินโดนีเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี สองพันหกสิบเจ็ด โดยทักษิณเตรียมที่จะเดินทางไปแสดงความยินดีกับ ซูเปียโต นะในครั้งนี้ด้วยนอกจากนี้ทักษิณยังมีกำหนดการเดินทางไปแสดงความยินดีในการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาด้วย ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอย่างไรก็ตามทักษิณนะก็ก่อนหน้านี้ก็โดนคดีมาตราหนึ่งสอง นะครับตามรัฐธรรมนูญที่ถือว่าทักษิณเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาของศาล เคยยื่นคำร้องต่อศาลอาญา เมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแต่ศาล ยกคำร้องเพราะมองว่าทักษิณ ในช่วงเวลาที่ขออนุญาตเดินทางออกนอกประเทศเป็นช่วงเวลาใกล้ วันนัด พยานหลักฐาน นะครับและอาจมีอาการป่วยทางแพทย์ในประเทศไทยสามารถรักษาตัวได้เป็นประจำอยู่แล้ว นะกำหนดการจะเยือนอินโดนีเซีย กำหนดในครั้งนี้นะฮะถือว่าเป็นการ จะพยายามเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรก นะฮะหลังจากที่เข้ามายังประเทศไทยรับโทษเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเด็นคือทักษิณกำลังทำอะไร นะครับวันนี้หุ้นส่วนก็คงเห็นตามสื่อ นะครับว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับทักษิณคือชั้น สิบสี่ นะครับทักษิณไม่ยอมติดคุก กรรมการสิทธิ์ แพทยสภาได้มีการสรุปสำนวนนะครับไปให้ทางการกรรมการสิทธิ์กรรมการสิทธิ์ก็สรุปสำนวนเช่นกันนะ ว่าทักษิณไม่ได้ป่วยจริง มีการกระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตำรวจ นะครับและแน่นอนฮะ กระทรวงยุติธรรมและเกี่ยวข้องกับทักษิณชินวัตรด้วย นะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ก็คงทำให้ทักษิณก็คงรอสำรอสายพอสมควรนะครับในขณะเดียวกันก็ทนายของพุทธอิสระ ก็ไปยื่นฟ้อง นะครับ พรรคเพื่อไทยล้มล้างการปกครอง นะครับจะให้มีการยุบพรรคเพื่อไทยรวมทั้งดำเนินการกับส่วนของทักษิณชินวัตรด้วยนะครับก็เลยทำให้เราคงเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้มันงวดเข้ามาแล้วปปช.ก็สรุปสำนวนเรียบร้อยละโดยเฉพาะประกาศออกมาเป็นทางการแค่นั้นเอง นะครับว่าจะแจ้งข้อกล่าวหากับใคร และใครจะต้องมารับทราบข้อกล่าวหา นะครับ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ของทักษิณผมเรียนว่าไม่ค่อยจะดีนัก นะครับสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีไม่พอสถานการณ์ของทักษิณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก นะครับไม่ต้องแปลกใจกระแสข่าวที่ทักษิณจะอ้างเหตุเดินทางไปอินโดนีเซียเดินทางไปสหรัฐอเมริกาบอกว่าจะไปแสดงความยินดีกับผู้นำของประเทศนั้นๆ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะรอบนี้ทักษิณต่างจากทุกรอบนะครับเพราะโดนยึดวีซ่าทั้งหมด นะครับนั่นหมายความว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้คงเห็นได้ชัดเจนว่าทักษิณกำลังเข้าสู่หมากที่เรียกว่าจนกระดาน การจนกระดานรอบนี้สิ่งที่ทักษิณทำได้ก็คือพยายามเดินทางออกนอกประเทศ และพยายามนิรโทษกรรมสุดซอยแต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ